ตอนนี้มาที่ปุ๋ยครับฮัลโหลปุ๋ยสวัสดีครับ
ครับผม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่สามแยกปากหวานนะครับ
ครับผม
ปุ๋ยอย่าบอกนะครับว่าปุ๋ยคือสาวนักกีฬาคนนั้นครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แล้วปุ๋ยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับวาเลนไทน์ฮะ
อ๋อ พอดีว่า เลิกกันกับแฟนตอนวันวาเลนไทน์ค่ะ
อืมปีไหนฮะ
ครับ
ปีเมื่อกี้เองค่ะ
ปีเมื่อกี้โอ้ย
ปีเมื่อกี้
เขาเรียกว่าปีที่แล้วอีบ้า
โอ้ย
ทำไมสับน้องแบบว่างงๆเมื่อกี้นี้
ปีเมื่อกี้อะไรอ๋อปีเมื่อกี้คือเมื่อกี้หรือปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะคะ
เลยเหรอ
ปีที่แล้ว
ไม่ค่ะ
อ๋อปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็คือปีที่เพิ่งผ่านมา
อ๋อโอ้เรียกปีเมื่อกี้
เอางี้
ภาษาจะวิบัติเพราะแกเนี่ย
ปุ๋ย เหตุการณ์มันเป็นยังไงเนี่ยเล่าให้เฮียฟังหน่อยเฟ่
เออเออ
เออ
ก็คือว่าเราคบกันมาก็3 ปีแล้วนะคะ
ครับ
ครับ
ก็รักกันดีค่ะ
อืม
ตอนที่พี่เขามาจีบนะคะเขาก็จะมากับเพื่อนสองคน
ครับ
แล้วก็เขาก็แข่งกันจีบอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
อืมอืม
้
ค่ะ
โอ้
แล้วก็พี่คนนึงเขาจะ
เสน่ห์แรงนะ
อืม
เป็นคนที่คุยไม่ค่อยเพราะนะคะคือว่าเป็น
เออ
อืม
จะพูดแบบไม่มีหางเสียงอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เป็นคนที่ชอบคนพูดว่าเพราะอะค่ะ
ผงผางอืม อ๋อ
แล้ว
หนูจะตายตรงนี้ปุ๋ยคะ
ค่ะแล้วพี่
เออเออ
วันนี้เดี๋ยวพี่มารับปุ๋ยทานข้าวนะคะอย่างเงี้ยตายตรงนี้
เออเออ
อ๋อ ไม่ก็ไม่ได้ประมาณนั้นค่ะ
แต่อีกคนหนึ่งปุ๋ย
เออ
วันเนี้ยเฮียรับปุ๋ย
เออ
แดกข้าวนะ
เดี๋ยวโทษนะฮะอันนี้มาอันนี้มาจีบหรือจะมาชวนอยู่ไปซ่องฮะ
โอ้โห
จะมาชวนไปอยู่ซ่อง
เถื่อน เถื่อนมาก
ไม่ บางคนมันโผงผางมันเถื่อนอย่างงี้ครับนะ
อ๋อเออเออ
อ๋อเหมือนผมบางทีผมเป็นคน
ค่ะ
เออ
เออเออ
ผงผาง
ใช่ไหมเพราะนั้น
ค่ะ ก็พี่เขาก็ตามซื้อส่งดอกไม้ส่งซื้ออะไรพี่เขารู้หนูว่าชอบหนู
ปุ๋ยเนี่ยเดี๋ยวจะบอกก่อนนะ
ชอบมิกกี้เมาส์นะคะ
เราจะบอกก่อนนะ
เออ
ไอ้สองคนที่มาแข่งกันจีบอ่ะ
เออ
จริงๆแล้วมันไม่ได้แข่งกันจีบหรอก
ทำไมฮะ
ไอ้ตัวสุภาพเนี่ยมันมาจีบ
อืม อืม
แต่ไอ้ตัวผงผางเนี่ยมา contrast
อ
อ๋อจ้างมาอีก๋แล้วเหรอ
อจ้างมาอีกแล้วเหรอ
มา
โอ
ทำเป็น contrast เหมือนผมกับพี่โป้งเนี่ย
้ เออเออ เออเออ
พี่โป้งตัวนี้พี่โป้งจะลุย
อ่าอ่า
เออเออเออ
ผมทำเป็นเข้าพร้อมพี่โป้ง
อ่าอ่า
เออ
แต่ว่าไปหนุนซีนพี่โป้งไง
อ๋
อ๋
เพราะว่า
อ
อ
พี่โป้งจะพี่
ไม่นะพี่แต่ว่ามันมีเรื่องจะตีกันเลยนะคะ
โอ้ย
เอ้ยนั่นแหละเซ็ตเซ็ต
โอ้ยเซ็ตได้สบาย
acting สมมติว่าอ่ะเพราะว่าเผือกเป็น
เซ็ต
ผมเป็นสาวผมเป็นสาว
สาวเงี้ย อ่ะพี่โป้งมาสุภาพจะจีบ
เออสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่พาไปดูหนังนะ
โอ้ยหนังออก
อันนี้
นะจ๊ะเดี๋
เรื่องอะไรอ่ะ
ผม
ยวพี่มารับนะตุ๊ดตุ๊ดเอาวางปุ๊บ
ได้ค่ะ
เข้าบ้าง
ปั๊บ
เออ
เฮ้ยเธอทำอะไรอยู่อ่ะ
อ้าวกินข้าวอยู่
กินข้าวอยู่
อืม
ไม่เบื่อไงกินอยู่ได้
อุ้ย
บ้าป่ะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ไอ้โป้งโทรมาป่ะ
อ๋อโทรมา
อย่าให้รู้นะตบฟั่มนะแค่นี้นะเห็นไหม
โอ้ย
เออเออเห็นไหม
พี่โ
อ๋อ
เห็นไหมเออ
ป้งอ่ะพอ
เออเออ
เออเออเออใช่
เผือกก็จะกุ้มใจโทรไปปรึกษา
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
โป้ง
ทำไมคนเมื่อกี้หยาบจังเลยอ่ะ
อะไรอะไรคะเป็นอะไรคะ
เมื่อกี้มีคนโทรมาหาเราแล้วพูดคำหยาบมากเลยอ่ะอืม
เหรอคะไม่เป็นไรคะงั้นเดี๋ยวเราดูแลนะถ้าสมมติว่าเกิด
อืม
มีอะไรนะ
อืม
ไม่ต้องเครียด
ครับ
บอกเขา
เห็นป่ะเนี่ยแค่
บอกเขา
อ๋อ
นี้เองพี่โป้งก็พระเอกเฮี้ย
ได้ซีแล้วได้ซีละ
พระเอกละพอพระเอกละ
พระเอกเฮี้ยขึ้นมาเลย
เออ
แล้วสักพักนัดเจอกันเลยนัดเจอกันเลยแล้วแบบว่าผมกำลังเดินเลยน้าเข้ามาหาเรื่อง
เออ อืมอืมครับ ครับ อืมอม
ผมต่อยน้าคว่ำเลยเออแล้วเนี่ยหญิงไม่รักเหรอ
อ๋อ เออ
เท่เลย
เออ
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 เราเนี่ยปุ๋ยเนี่ยเราโดนต้มมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
เราต้องอ่านให้ขาด เออ เออ
ใช
แล้ว
เออ่เออ
นี่อันนี้ในสายตาปรามาจารย์เน็ก
เออ
เออ
แล้วเสร็จแล้วยังไงต่อ3 ปีมา
เออ
ไอ้สองคนนั้นนั่งกินเหล้ากันเต้
ไม่ค่ะพี่เขาก็มีเรื่องกันแล้วเขาก็ไม่ได้เล่นด้วยกันเลย
<laughs>
อ๋
ค่ะ
อ๋อ
เตลเตลนะฉากหลังนะอยู่
อ เออ
เออ
หอนะเด้ากันทะเบ้อทะเบ้อ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ค่ะแล้วเขาก็
หมายถึงว่าเล่าเรื่องกัน
อ่า
มือเออ
เออ
เล่า
เออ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 
กันเออ
โอ้ย
เออแล้ว พี่คะ
ล้อเล่นล้อเดี๋ยวฟังเรื่องของปุ๋ยคือที่พี่อย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ไม่อยากให้มันเศร้ามากพี่ต้องดึงนิดหนึ่ง
เศร้าไงอืม ครับ
โอเคต่อ
แล้วสุดท้ายเออเป็นไง
แล้วก็พี่คนนั้นเขาก็ถามพี่คนที่พูดเพราะๆนะคะเขา
เออเออ
ค่ะ
ก็ถามว่าตกลงเราจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อืม
ค่ะ
โหไม้เด็ดเลย
อืม
เขาบอกว่าเราอย่ามาคบสองอะไรนะเขาไม่ใช่ตัวเลือกของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
เออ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 ้แล้วเราเลือกไหม
หนูก็เลือกเขาค่ะหนูบอกว่าหนูรักเขาแต่ว่า
อ๋อ
หนูไม่ได้ชอบพี่อีกคนนึงหนูบอกว่าพี่เขาก็นิสัยดีเหมือนกันแต่ว่า
เออเออ
อืม
หนูไม่ได้รักเขาอะค่ะ
อืมอืมอืม
โอ้ปีนั้นนี่ happy เลยรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าหญิงใส่
เออเออ
ค่ะ
มงกุฎเลย
ใช่ไหม
มีเตียร่าแล้วก็พลังแสงพุ่งอยู่บนหัว
ครับอืม
อ่ะแล้วไงต่อ
ก็ เวลาเลิกเรียนเขาก็จะไปส่งแต่ไม่ได้ไปส่งถึงบ้านนะคะกลัวแม่ดุ
อืม อ๋อก็ส่งปากซอยส่งปากซอยเอา
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีตอนเช้าก็จะมีซื้อขนมซื้อนมแล้วก็อะไร
อืม
อืม
อ๋อ
มาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
คือดูแลดีแต่ว่างั้น
เออเออเออ
ค่ะก็ดีมากเลยจนเพื่อนเขาบอกว่าถ้าขอให้คบกันไปนานๆแล้วก็อย่าเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อ๋อไอคนืพูดไม่เพราะเหรอก็คือยอมแพ้ไปใช่ไหม
ม อืมอืม อืมอืมอืมอ่ะ
ค่ะเขาก็ไม่ได้มายุ่งแล้วเขาก็
อืม เออเออ
ไม่กล้ามองหน้าเลยค่ะ
อ่ะแล้วไงต่อแล้วไง
อ๋อแล้วไงแล้วไงแล้วมันมาถึงจุดเปลี่ยนตอนไหนอ่ะ
ก็คือว่า ก็ปีที่ผ่านมานั่นแหละค่ะประมาณวันที่9เนี่ยค่ะ
เออ เออใกล้จะถึง
ก็เรา
อืม
วาเลนไทน์เนาะอืม
ค่ะเราก็คุยกันอะไรเงี้ยพี่เขาก็ถามว่าวาเลนไทน์ปีนี้อยากจะไปเที่ยวไหนอะไร
อืม
โอ
เงี้ย
อ๋อก็ยัง้ดูเหมือนดีอยู่อ่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็หนูก็เลยบอกว่าอยากไปดูหนังแต่ว่าขอเป็นรอบตอนเย็นตอนดึกค่ะ
อืม เออเออ
อืม
อ๋อรอบ
เพราะว่าช่วงเช้าหนูไม่ว่าง
รอบค่ำรอบค่ำเอ
เออเออเออ้เออ
ย
ค่ะ
เออเออ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วก็ตกลงกันตามนั้นแล้วพอวันที่14นะคะ
เออ
อืม
หนูก็ตอนเช้าอ่ะหนูไปธุระกับคุณแม่หนูนะคะ
เออ
อ่า
แล้วก็ไปเจอพี่แกกับเพื่อนของหนู
เออ
อืม
ก็ไปดูหนังด้วยกันค่ะพี่เขา
อ๋อแล้วแกเอาเพื่อนไปทำไม
เออ
อืม
เพื่อนเพื่อนของหนูมาไง
ก็ไปเจอกันแล้วก็หนูก็ถามเขาว่าทำไมได้มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
อืม
เขาก็คือเขาชอบกันแล้วอะพี่แล้วเขาก็แอ
อ๋อ
บคบกันมานานได้
เฮ้ยจริงเหรอ
3 เดือนแล้วค่ะ
โอ้เป็นลักษณะโอ้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
โอ้โหปวดเลยนะ
โอ้โห
ค่ะ
คือเพื่อนของน้องปุ๋ยเนี่ยแอบชอบผู้ชายคนนั้นมาด้วยฮะ
ครับ เออเออเออ
ค่ะ
แล้วผู้ชายคนนั้นก็ยังมาจีบปุ๋ยอีกฮะนะฮะอย่างนี้ยังไงฮะ
เออเออ
โอ้โหฟึมอย่างนี้ถึงกับฟึม
ไม่เพราะว่า สองคน
เออ
อืม
อยู่บ้านใกล้กันด้วยค่ะพี่
อ๋อแล้ว
อ๋อ
ค่ะแล้ว
เรามีระแคะระคายอะไรมาก่อนบ้างไหม
เออ
ก็สงสัยอยู่เพราะว่าเวลาที่พี่เขามาหาหนูเพื่อนหนูเขาก็จะบอกว่าขอตัวนะอะไรจะไปทำไมแล้วก็ทำหน้าเหมือนกับงอนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อที่มาส่งปากซอยจริงๆไม่ใช่นะฮะก็คือเลี้ยวไปอีกบ้านหนึ่ง
เออ อ๋อเลี้ยวไปอีกบ้าน
โอ้โ
เอ
หนึ่ง
ห
อโหมันร้ายมาก
อย่างนี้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 แสดง
เจ็บ
อืม
ว่าอย่างนี้เจอผู้ชายแบบหลายใจ
ล้วนๆนี่เจ็บล้วนๆ
เออ
คือถ้าไม่มีหูมันก็ปลาไหลแล้วแหละครับ
ครับครับ
แต่ผมว่านะนี่ไม่ใช่ข่าวร้าย
ครับ อืม
ทำไมฮะ
ถ้าชีวิตน้องปุ๋ยเนี่ยพ้นจากผู้ชายอย่างนี้ได้เนี่ยผม
เออ
ใช่
ถือว่ามงคลว่ะ
อ่า
เออ
ไม่ใช่เรื่องเฮิร์ตเลย
ครับ
เออ
คืออาจจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ได้เรียนรู้ คนในสังคมนะคนที่จะเข้ามาหาเรามากขึ้นด้วยนะครับ
เออ
ครับ
ไอเสียใจอ่ะพี่ว่ามันเสียใจอยู่แล้วแต่ว่า
เออ
ถ้ารู้นะดีกว่าโง่ตลอดถูกไหมเขาบอกว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด
ใช่ใช่ เออ
คนฉลาดเป็นเหยื่อของคนแกล้งโง่แต่คนแกล้งโง่เนี่ย
เออ
ก็คือแบบ เหมือนกับว่ายังไงอะฮะเหมือนกับว่าเราแกล้งโง่อะแต่ว่าจริงๆแล้วเราฉลาดกว่าเขาอะ
อืม เออ
เออ พี่ยังงงตัวเองเลย
เอา
เออ
พี่
ปุ๋ย
เออ
งงมาก
งงเหมือนพี่ไหมล่ะ
ยังไงยังไงถือว่าผ่านพ้นไปเดี๋ยวปุ๋ยดีขึ้นเอง
ครับ
ค่ะ
ไปแล้วเราจะคิดถึงปุ๋ยไป
เออเป็นกำลังใจให้นะ
อ่ะ
บาย
เป็นกำลังใจให้นะปุ๋ยนะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
เออขอให้ปีหน้าวาเลนไทน์มีหนุ่มแบบรักจริงมาแล้วกัน
เรื่องนี้ผมให้4 คะแนน
สองนะผมให้สอง
สองเหรอ
สองเองเหรอ
ผมให้สองเหรอ
สองสอง
อ่ะพี่โป้งให้สองให้สองก็ได้
ครับผม
โอ้ยโป้งแม่งใจดำว่ะ
ไม่เกี่ยวนะคือเรื่องมันแบบเราเดาเดาพอได้ไง
คะแนน อ๋อเป็นเรื่องคลาสสิก
อืม
คลาสสิกคลาสสิก
คลาสสิกคลาสสิก
อ้าวตอนนี้เห็นเนี่ย
นะฮะ
ตอนนี้เขาสั่งเบรกละ
เดี๋ยวเราต้องไป เบรกแป๊บหนึ่งเบรกแป๊บหนึ่ง
อ่า
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมานะย้ำนิดนึงนะครับว่าคุณฟังก็ยังสามารถที่จะ ส่งได้อยู่นะพี่เผือกประเด็นอะไรเอ่ยวันนี้
ครับ หน้าไมค์จะได้รับบัตร1,000 บาทนะฮะที่ร้านลันลาพระราม9ซอย13นะใครที่เกลียดวาเลนไทน์ส่วนทาง
ครับผม
SMS 3 ข้อความฮะจะได้รับบัตรคอนเสิร์ต Smash in Love นะ
ครับ
รางวัลละ2ใบครับ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
สามแยกปากหวานครับ
สามแยก
โอเค
ปากหวาน โดยบิ๊กโคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่น ไม่มีคาเฟอีน